ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเป็นมื้อที่สามเดี๋ยวเราจะมาหาหน่อไม้อีกมื้อนี้ก็นี่แหละค่ะภูเขาที่เราจะมาหา ไปแล้วมื้อนี้มื้อสุดท้ายเนาะค่ะเดี๋ยวเราก็จะ <laughs> กลับแล้ว ไปแล้วค่ะผู้ซอยหา แล้วก็ผู้นำทางเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เรายังอยู่อีกเนาะค่ะมาหาเป็นวันที่สามแล้วเก่งที่สุดเลยค่ะ <laughs> ยังยังอยู่อยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวไปกันเลย ไปข้างบนกันเลยค่ะ เริ่มเข้าป่าหน่อไม้แล้วค่ะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะมีบ่ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกอยู่จ้ะ ฝนตกโอ้หน่อไม้กำลังที่ออกค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้หน่ออยู่ จ้าเห็นแล้วเนาะค่ะหน่อไม้บัดนี้ ชึบ แล้วก็ออกอยู่นี่ข้างๆกันก็ออก นี่ก็มีอยู่ค่ะนี่ออก อ้าวหน่อแรกแห้งหมาแล้วเด้อค่ะ โอ้กอนี่ค่ะ งาม กำลังจีออก กอนี่หาหนอเลยเนาะจ้ะนี่ หาหนอเลยกอเดียว หนอนี่หนองามงามจ้ะ เบิ่งหน่อนี่เด้อจ้ะหน่อบักใหญ่พุ่นน่ะโอ้ยมันยาวแล้ว คนบ่เข้าป่านี่ค่ะ ก็เลยหน่อไม้เลยยาวนี่จ้ะกอนี่สองหน่อเนาะจ้ะนี่หลีอยู่ชึบเมื่อกี้ก็หน่อใหญ่เติบ
เรียนนอน
ไหน
นั่นนอนเมื่อกี้นี่น้อยโพดบ่
หน่อบักใหญ่เมื่อกี้ทั้งนี้ได้หน่อบักใหญ่
เจ้าก็ได้หน่อไม้หลายวะ
ส่วนทั้งนั้นตัว
ทั้งนี้บ่ได้หน่อไม้เด้นี่
เอ้าเหรออืมหน่อใหญ่ค่ะตอนนี้เฮาก็ได้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเฮากองไว้หนักค่ะ เดี๋ยวจิไปต่ออีกอยู่กับจิเข่าดอนนี่แหละค่ะ เข่าต่ออีก ได้ซ้ำนี่เอากองไว้ก่อนจ้ะกองไว้นี่แหละเดี๋ยวค่อยลงมาเอาหนักไปบ่ไหวโอ้นออยู่กับอังสีนอใหญ่เนาะค่ะนี่ค่ะมาแล้วเนาะค่ะมื้อนี้อุ้ยได้หลายคักมื้อนี้ค่ะบ่บ่ไปบ่ไปหม่องคนหลายค่ะมื้อนี้ก็ไปอีกหม่องนึงได้หลายแฮงค่ะหลายหลายมื้อนี้เก่งที่สุดเลยค่ะ